ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอทักทายกับชาวราศีสิงห์ทุกท่านช่วงนี้ ก็เป็นช่วงของเดือนพฤศจิกายน ในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้สำหรับชาวราศีสิงห์จะได้รับการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงานการเงินจะส่งผลดีกับตัวของท่านในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะหาเงินหาทอง ได้มากขึ้นในช่วงนี้เรียกว่าท่านจะมองเห็นหนทางใหม่ๆที่จะหาเงินหาทองได้มากขึ้น ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมักจะเป็นเงินเป็นทองการดำรงชีวิตหรือการครองเรือนก็จะไม่ติดไม่ขัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจะ แลดูราบรื่นดีชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ จะเป็นช่วงอีกระยะหนึ่งที่ท่านจะต้อง ออกสังคมบ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน งานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำนั้นท่านต้องรับผิดชอบด้วยตัวเอง จึงทำให้ท่านนั้นไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อนในช่วงนี้บางท่านนั้น บางครั้งบางคราวก็รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยหรือว่าเมื่อยล้ามีอาการท้อแท้เกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานแต่ชาวราศีสิงห์นั้นท่านมีความอดทน ถึงงานจะมากถึงงานจะหนักเท่าไร ท่านก็ไม่เคยย่อท้อท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีนิสัยชอบ ลุยงานอยู่แล้ว งานที่ท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จไปได้ ด้วยดีและท่านก็จะพบกับความสุขในการทำงานของท่านอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบาก็แล้วแต่ในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านหาได้ง่ายและ หาได้คล่องหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเรียกว่าจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาท่าน ไม่ขาดสายบางท่านได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนก็ได้จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงดี ท่านจะ หาเงินหาทองอะไรในช่วงนี้ท่านก็มีความสำเร็จบางท่านนั้นทำธุรกิจบางท่านก็ทำงาน ที่เรียกว่าส่วนตัวคิดอะไรทำอะไรก็ มีแต่ความสำเร็จการลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับผู้อื่นก็จะได้ มีกำไรปันผลเข้ามาหาท่าน ชาวราศีสิงห์บางท่านบางรายชอบเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายท่านก็จะขายดิบขายดีในช่วงนี้บางคนก็ออกรับจ้างทั่วไป ท่านก็จะมีงานทำอยู่ตลอดรวมถึงในเรื่องของการเงินการทอง ท่านก็มีเรียกว่าไม่ขาดมือ ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านบางท่านถึงกับ มีเงินเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการทำงานของท่านมีความสำเร็จอย่างสูง ในเรื่องของการลงทุนอีกเช่นเดียวกันชาวราศีสิงห์นั้นจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายการงานจะดีการเงินก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านหยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน เรียกว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านมีทำอยู่ตลอด บางคนนั้นทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้างทั่วไปท่านก็มีงานทำอยู่เรื่อยๆงานดีเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตา ของชาวราศีสิงห์นั้นก็มีเข้ามาเรียกว่าไม่ขาดสายอยากได้อะไร ในช่วงนี้ท่านก็ย่อมได้ไม่ว่าจะเป็นของใหญ่ของแพงท่านก็สามารถซื้อได้ทำได้ชาวราศีสิงห์ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นเรียกว่าในเรื่องของการงานดี การเงินก็ดีในช่วงนี้ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านงานที่ท่านทำนั้นก็จะเป็นงานที่ดี เป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรชาวราศีสิงห์นั้นหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน เนื่องด้วยในช่วงของวันที่ 17 นี้นั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิก จึงทำให้ชาวราศีสิงห์มีการ เปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่าน การงานบางคนนั้นอาจจะได้งานใหม่ๆทำอีกก็มี ในช่วงนี้งานที่ท่านทำงานเก่าๆก็เรียกว่าเป็นงานที่ดียั่งยืนถาวร ท่านก็จะได้งานใหม่ๆเสริมก็มาอีกเรียกว่าการงานดี ในเรื่องของการเงินการทองก็มีจับจ่ายใช้สอยถึงท่านจะมีรายจ่าย อยู่บ้างในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านก็ไม่เดือดร้อน ในเรื่องของการเงินการทองมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับ และก็รายจ่ายจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้น มีโชคมีลาภไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังมีอยู่ช่วงหนึ่งในช่วงของวันที่ 28 อันนี้จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีพิจิกอีกเช่นเดียวกัน อันนี้จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นต้องระมัดระวังสิ่งแวดล้อมรอบตัวการเงินการทองการงานอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีพิจิก ในช่วงของวันที่ 28 เป็นต้นไป อันนี้การทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวม รวมกันหลายคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการชิงดีชิงเด่นการพูดการจาการใช้อารมณ์อาจจะมีกระทบกระทั่ง กันได้ในเรื่องของการทำงานบางทีความคิดเห็นจะไม่ตรงกัน ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆไว้บางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าหากว่าเป็นไปได้ ให้ชาวราศีสิงห์นั้นเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ ก็จะไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรถ้าหากว่าเรา มีเรื่องมีราวแล้วจะไม่ค่อยดีในช่วงนี้จะทำให้ท่านนั้นเดือดร้อนได้ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น แต่สิ่งดีๆก็มีอยู่เกิดขึ้นกับตัวท่านอีกในช่วงนี้ ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรในด้านของการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี งานก็จะมีเข้ามาหาท่านใหม่ๆท่านสมัครงานอะไรไว้ ในช่วงของเดือนที่แล้วหรือว่าในช่วงของเดือนก่อนชาวราศีสิงห์ก็จะได้รับข่าวดีท่านจะได้ทำงานที่ท่านสมัครเอาไว้หรือว่าท่านจะลงทุนอะไรไว้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าดวงของชาวราศีสิงห์นั้นจะไม่ด้อย น้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้น ในช่วงของเดือนพฤศจิกาท่านจะหยิบจับทำอะไร ในช่วงของปลายเดือนจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองจะหาง่ายการงานก็หาคล่องโชคลาภก็มีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ในช่วงของปลายเดือนในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีท่านใดที่ยังเป็นโสดก็จะเจอเนื้อคู่ของท่าน ในช่วงนี้ท่านจะไป เที่ยวหรือว่าจะไปเทศกาลต่างๆในช่วงนี้ท่านอาจจะเจอเนื้อคู่ของท่าน เนื้อคู่ของท่านก็จะเป็นคนที่เรียกว่าดีอยู่ในศีลในธรรมถ้าหากว่าอยู่เย็นถ้าหากว่าอยู่กินกันก็จะอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป ถือว่าดวงของคนที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยบางสิ่งบางอย่างท่านก็ต้องระมัดระวังไว้บ้าง ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นได้ชาวราศีสิงห์ ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านต้องระมัดระวังด้วยโรคเก่าๆความดันไขมันเบาหวานอันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ท่านระมัดระวังไว้ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวอาจจะมีการเจ็บหัวปวดท้องปวด น่องปวดแข้งปวดขา โรคเก่าๆอาจจะกำเริบเกิดขึ้นในท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของคนที่สูงอายุ จะเดินจะเหินก็ต้องระมัดระวังไว้อาจจะมีการปวดหลัง หลังยอกหรือว่าปวดแข้งปวดขาปวดเข่าอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าเราระมัดระวังก็จะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักกลับกลายเป็นเบาเพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่สูงที่ต่ำอีกอย่างหนึ่งคนที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ต้องระมัดระวังไว้อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้ กำลังใจซึ่งกันและกันก็ขอทุกท่าน ที่ฟังคลิปของเราแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี